สวัสดีครับท่านผู้ชมอยู่ผม xcrosz นะครับช่วงนี้ผมก็เบื่อคอมอะครับก็เลยอยากจะออกไปหา activity นอกบ้านหรือว่าไปหากิจกรรมทำที่แบบไม่ได้อยู่ที่หน้าจอนะครับเพราะว่าเราก็เล่นเกมมาเป็นเวลานานนะเนาะแคสเกมไปนานๆก็แบบเริ่มเบื่อเกมนะครับผมก็เลยได้ไปรู้จักกับบอร์ดเกมเกมหนึ่งที่ชื่อว่า Warhammer 40K หรือว่า Warhammer 40,000 นั่นเองนะครับ วันนี้ผมจะมาเล่าเรื่องศาสตร์แห่ง Warhammer ให้ฟัง Warhammer นะครับถือกำเนิดเมื่อปีประมาณ 1985 นะผมก็จำปีแม่นๆไม่ได้นะครับเมื่อประมาณ 30-40 ปีที่แล้วนะครับเป็นบอร์ดเกมคล้ายๆหมากรุกนะครับการเล่นก็จะค่อนข้างล้ำลึกซึ่งในยุคนั้นอะหมากรุกกำลังดังใช่ป่ะมันก็เลยถือกำเนิดบอร์ดเกมแบบแปลกใหม่ขึ้นมาถามว่าไอ้พวกนี้มันเล่นยังไง มันเล่นด้วยการใช้หุ่นพวกนี้ครับท่านผู้ชม มันเล่นด้วยการใช้หุ่นพวกนี้ครับพวกนี้ก็เปรียบเหมือนเป็นเบี้ยในหมากรุกอะครับแล้วก็มีค่าพลังมีระยะการเดินมีเอฟเฟกต์มี skill เป็นของตัวเองนะครับซึ่งรายละเอียดปลีกย่อยพวกนี้ถ้าสนใจจริงๆเดี๋ยวผมจะทำคลิปแยกนะครับแต่ว่าในวันนี้เนี่ยผมจะมาพูดถึงในเรื่องของการทำโมเดลลงสีอะไรประมาณนี้เพราะว่าก็ก่อนหน้านี้ผมก็ได้พ่นสีทำคีย์บอร์ดอะไรมาใช่ไหมก็เลยสนใจพวกโมเดลพวกนี้แต่ว่ากันดั้มอ่ะมันเอามาตั้งโชว์เฉยๆแต่ว่าไอ้พวกเนี่ยครับไอ้พวกตัวตุ่นพวกนี้พวกเบี้ยพวกนี้ครับมันเอาไปเล่นได้แล้วมันมีค่าพลังเหมือนให้นึกถึงการจัด deck การ์ดยูกิไปแข่งกับคนอื่นนะครับแล้วโมเดลพวกนี้พอเราทำออกมาเราเอาไปเล่นกับคนอื่นก็ได้โชว์คนอื่นด้วยกันดั้มเราได้แค่ถ่ายรูปลงใช่ป่ะแต่นี่คือเราได้เอาไปลงสนามจริงแล้วก็กลายเป็นบอร์ดเกมจริงๆนะครับถามว่าผมมีมันเยอะแค่ไหนครับ ผมมีมันค่อนข้างเยอะเลย ไม่ได้แค่นี้นะครับ หมายถึงนี่ครับ ผมมีมันเยอะมากนะครับซึ่งเขาจะขายเป็นกล่องเป็นเซตเป็นอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งผมค่อนข้างบ้ากับการลงสีพวกมันมากเลยนะครับผมจะเล่าเรื่องเผ่าที่ผมเล่นแล้วกันคือใน Warhammer อ่ะมันมีหลายเผ่าหลายทัพหลายบ้านนะครับเผ่าของผมชื่อว่าAdeptus Mechanicus นั่นเองเป็นแนวแบบว่าทหารช่างกลนะครับนะก็แบบว่าเป็นพวกบูชาเครื่องจักรอะไรประมาณนี้นะครับผมเนี่ยผมถึงขั้นแบบว่าลงสีแล้วก็ทำฉากอะไรให้มันเลยคือทุกอย่างในนี้ผมทำเองหมดเลยนะครับยกเว้นไอ้ บ้านข้างหลังเนี่ยซื้อมาประมาณ300กว่าบาทนะฮะเนี่ยครับทัพพวกนี้รวมถึงผมมีตัวนี้ด้วยเป็นตัวใหญ่นะครับถามว่ามันใหญ่ขนาดไหนก็เอามาเทียบกับตัวเล็กก็ประมาณนี้ครับท่านผู้ชมซึ่งไอ้เจ้าตัวนี้พอเขาตัวใหญ่เนี่ยเขาก็จะอึดถึกแล้วก็ยิงแรงมากๆนะครับเนี่ยครับมีปืนมีอะไรด้วยในเรื่องของ skill เรื่องอะไรเนี่ยผมค่อยทำคลิปแยกแล้วกันเนาะเพราะว่ารายละเอียดปลีกย่อยในการเล่น Warhammer มันเยอะนะครับเนี่ยครับในกองทัพของผมก็จะมีแบบนี้มีตัว หุ่นพวกนี้มีรถถัง นี้ยังไม่ได้ลงสีเลยนะครับนี่ครับคือบางตัวที่คุณเห็นเป็นขาวๆเนี่ยคือยังไม่ได้ลงสีนะครับส่วนอันนี้คือลงสีแล้วตัวนี้ผมอยากจะมาอวดมากตัวนี้เนี่ยผมตั้งใจทำให้เขาดูแบบเก่าๆนะครับมีเอฟเฟกต์มีอะไรอย่างเงี้ยครับนะแล้วก็แบบทำให้ปืนดูแบบมีรอยสนิม มีอะไรพวกนี้ครับคุณผู้ชม นี่คือผม paint เองกับมือเลยนะ ไม่ได้จ้างเขาทำนะ อันนี้คือทำเองนะครับพ่นเองแล้วก็ใช้พู่กันแต้มสีเองนะครับรวมถึง sniper ตัวนี้ อย่าง sniper ตัวนี้นะครับก็จะสามารถยิงได้ค่อนข้างไกลนะครับเอฟเฟกต์ของเขาปืน sniper ก็จะแรงมากๆเลยนะครับยิงเจาะเกราะได้อะไรได้ ซึ่งรายละเอียดปลีกย่อยใน Warhammer มันเยอะนะครับ นี่ครับนี่คือรถถังที่ยังไม่ได้ลงสีนะประมาณนี้ครับนี่คือ Warhammer นะครับที่ผมอยากจะนำเสนอให้ทุกคนได้รู้จักนะครับผมช่วงนี้ผมบ้าไอ้พวกนี้มาก แล้วผมเอาไปเล่นที่ร้านบ่อยมากนะครับในวันนี้ผมก็จะมาทำคลิปลงสี Warhammer นะครับตัวที่ผมจะลงสีเนี่ยไม่ได้อยู่ตรงนี้อยู่บนห้องพ่นสี เพราะว่าจริงๆแล้วอ่ะ Warhammer ถ้าเขาที่นิยมกันก็คือแต้มทั้งตัวเอาพู่กันทาทั้งตัวแล้วแต้มทีละจุดใช่ป่ะแต่ผมเป็นพวกขี้เกียจแล้วก็ไม่ได้เก่งขนาดนั้นไม่ได้แบบ paint เก่งขนาดนั้นก็เลยจะใช้ airbrush พ่นนะครับพ่นในสีที่มันเยอะก่อน แล้วค่อยเอาพู่กันมาแต้มในส่วนที่เหลือ พูดอาจจะงงเดี๋ยวเราไปทำจริงๆกันเลยดีกว่าครับ ขึ้นไปข้างบนกัน
แต่ก่อนจะขึ้นไปข้างบนนะครับ ผมจะพามาดูกล่องนี้ก่อนครับ กล่องนี้ชื่อว่า Belisarius Cawl นะครับ เป็นเหมือนเป็นตัวหมากตัวใหญ่นะครับ ที่อยู่ในทัพของ Warhammer ของผมเนี่ย ซึ่ง วันนี้ผมจะมาแกะให้ดูก็แบบประมาณว่าไอ้พวกเนี้ย มันคือเวลาเราซื้อมาเป็นกล่องใช่ป่ะ มันจะไม่ได้เป็นโมเดลมาให้เลยนะ เราต้องเอามาประกอบเองก่อนนะครับ มันอารมณ์เหมือนกันดั้มนั่นแหละคุณเพียงแต่ว่ามันมาจากแผงแล้วเราก็จะต้องมีกาวนะครับ แล้วก็มีคีมตัดนะครับผมอุปกรณ์ประมาณนี้ในการประกอบนะครับ แล้วก็มี art knife สักอันหนึ่ง นะ ก็ประกอบไม่ยากครับ ก็แค่เปิดคู่มือดูแล้วก็ใช้กาวนะครับ ใช้กาวต่อกัน ถ้าเป็นกันดั้มมันคือชิ้นส่วนต่อกันก็จบใช่ป่ะ แต่นี่คือเราต้องใช้กาวครับ ผมก็ใช้เวลาสักพักใหญ่ๆเลยนะครับ ในการประกอบเจ้าตัวนี้ครับ ก็น่าจะ เกือบประมาณชั่วโมงครึ่งอะครับท่านผู้ชมในการต่อซึ่งมันก็หลายขั้นตอนนะครับ และกาวก็บางทีก็แห้งช้าแห้งเร็วครับ แล้วก็ต้องเลือกกาวคุณภาพดีๆหน่อย นะครับ ก็พอผมประกอบเสร็จแล้วผมก็เอามันขึ้นไปข้างบนครับท่านผู้ชม
เอาเลยครับท่านผู้ชมเดี๋ยวผมจะให้ดูโมเดลก่อน ตัวที่ผมจะทำนะครับ ชื่อว่า Belisarius Cawl คือตัวเต็มๆจริงๆเขาเป็นอย่างเงี้ย คุณดูออกไหมว่าส่วนไหนส่วนหัวส่วนตัว นี่คือหัวเขานะ นี่เห็นไหมใส่ผ้าคลุมยาวๆสีแดงนะครับ แล้วก็ถือขวานใหญ่ๆอันนึง ตรงนี้เป็นหัวกะโหลก เขาจะเป็นแนวเครื่องจักรนึกออกปะคุณดูจากสีแล้วอ่ะคุณว่ามัน paint ยากปะผมบอกเลยว่ายาก แต่ว่าไม่มีอะไรเกินใจนะครับ ซึ่งผมประกอบเสร็จแล้วที่ให้ดูไปเมื่อกี้นะครับ นี่แยกชิ้นส่วนมาแล้ว นะครับ นี่ก็เป็นส่วนขา เขานะครับ เวลาประกอบออกมา อันนี้ก็เป็นเห็นนะ ส่วนหัว นะครับนี่ตรงนี้หัวเขาแล้วตรงนี้มือเห็นไหม เราประกอบกันนี้จะกลายเป็นอย่างนี้นะครับ นี่เหมือนเป็นปีศาจตัวยาวๆซึ่งอันนี้ก็คือไอ้โม่ง แยกออกมาก่อนนะครับเป็นฮูดนะส่วนนี้เป็นขวานนะแล้วก็อาวุธต่างๆนานาถามว่าทำไมไม่ประกอบให้เสร็จทีเดียวเราจะแยกเพ้นท์เพราะว่าตัวเนี้ยความละเอียดเขาเยอะมากคุณเห็นไหมนี่คือรูปตัวอย่างละเอียดจะจัดเลยการเพ้นท์เนี่ยมันจะต้องแยกส่วนไม่งั้นสีมันก็เลอะเปอะกันไปหมดนะครับแล้วก็บางจุดมันอยู่ในจุดลึกจุดแคบมันจะเพ้นท์ยากนะครับเพราะงั้นเราเลยก็ต้องจัดการแยกเพ้นท์ก่อนนะครับท่านผู้ชมเอาละครับระดับต่อไปพ่นสีก่อนครับผมจะทำทั้งตัวเขาให้เป็นสีเหล็กก่อนจะได้เหมือนในนี้เพราะงั้นก็พ่นดีกว่าครับอย่าทาเลยพ่นเถอะเยอะขนาดนี้ โอเค ผมเสียบไว้บนเขียงแล้วเรียบร้อยนะครับตามนี้เลย นะก็แยกชิ้นส่วน แล้วก็เสียบเตรียมพ่นผมใช้สีนี้ลงก่อน Black Ghost นะครับการที่เราจะลงสีเหล็กเนี่ยจะต้องลงสีดำก่อนนะครับก็ต้องขอขอบคุณสีจากร้านนานิทอยด้วยนะครับที่สนับสนุนสีจาก Reddit Studio มาให้เราได้ใช้ครับท่านผู้ชมอันนี้ เอาล่ะเราจะเท ลงถังสีตรงนี้นะครับ เตรียมพร้อมเปิดปั๊มลมแป๊บ โอเคถุงมือผมหมดแล้วนะครับก็ไม่ได้ใส่ถุงมือลืมซื้อมาไม่เป็นไรช่างมันคือสีพวกนี้มันไม่ค่อยได้อันตรายเท่าไหร่หรอกมันล้างออกง่ายด้วยนะครับไม่ได้ล้างออกยากแต่ว่าก่อนที่เราจะเอามาใช้ก็เช็ดๆสักหน่อยละกันนะครับเทให้เต็มถังเลยเพราะว่าเราต้องพ่นเยอะแน่นอนนะครับตัวเขาค่อนข้างใหญ่ เอาท่านผู้ชม โอเคผมใส่เกือบเต็มถังเลยนะต่อไปก็พ่นครับพ่นจากชิ้นไหนก่อนดี ซ้อมมือกับอาวุธก่อนละกันนะ มา โอเคเจ้าขวานนี้น่าจะดำหมดแล้วนะครับนี่ดูใกล้ๆนี่ดำหมดแล้วนะครับ นี่คือแค่ส่วนขวานนะต่อไปก็เป็นส่วนนี้แล้วกันส่วนตัวนะครับส่วนตัวของเขา สีดำเรียบร้อยนะครับทั้งตัวและเราก็จะทำในส่วนที่เหลือให้ครบทุกชิ้นส่วนเลยนะครับแต่ว่าผมขอจำกัดไปแล้วกันเพราะว่าแบตจะหมดแล้วขอ save แบตแป๊บนึง เอาละสีแห้งแล้วเราพร้อมที่จะพ่นสีเหล็กต่อไปแล้ว สีเหล็กที่ผมจะใช้นะครับ เป็น hydraulic silver นะครับผมก็เราลงสีดำเสร็จแล้วต่อไปก็สีเหล็กสีมันจะชัดขึ้นก็ค่อยๆหยอดลงไป ด้วยตัวรองพื้นที่เป็นสีดำเนี่ยมันจะทำให้สีเนี้ยติดเร็วมากนะครับนึกออกป่ะรองพื้นเป็นสีมืดแต่สีที่เราจะพ่นเข้าไปเป็นสีเหล็กมันเป็นสีสว่างคอยดูนะมันจะออกเร็วมากๆเลย เห็นไหมฮะ มันออกเร็วมาก แล้วจะบอกว่า สีของเลดิสสีนี้ ไม่ธรรมดาเลย เป็นสีเงินที่สวยแล้วผมชอบมากๆเลยนะครับ สุดจัด ดูดิ สวยมากครับ นี่แหละคือเคล็ดลับที่ทำให้การ paint Warhammer ของผมมันออกมาดูแบบเป็นสีเหล็กสวยๆนะครับ เนาะสวยเนาะ จะต้องออกมาสวยกว่าพวกลูกกระจอกแน่นอน ตัวนี้เป็นหัวหน้าเผ่านะครับแล้วก็เอฟเฟกต์ของเขาเนี่ยโหดด้วย ทำให้ทุกตัวเนี่ยยิงแม่นขึ้นถ้าเราทอยลูกเต๋าพลาดเราสามารถทอยได้อีกรอบหนึ่งนะครับนี่คือความเจ๋งของหลวงพ่อตัวนี้เนี่ยคือ Warhammer มันมีรายละเอียดการเล่นเยอะครับถ้าเกิดว่าคุณสนใจจริงๆอยากจะให้ผมเล่นให้ดูอะไรเงี้ย ก็กดไลค์ไว้เยอะแล้วก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้นะครับ แต่มันเป็นแนวบอร์ดเกมนะคุณต้องเข้าใจ มันเหมือนเราจับการ์ดยูกิไปตีสู้กันนั่นแหละ เห็นไหมครับสีออกง่ายมากเพราะมันเป็นสีดำแล้วสีที่เราพ่นเป็นสีสว่างไงคุณ ดูดิแป๊บเดียวออก ไม่ต้องพ่นแรงไม่ต้องพ่นเยอะเลย แป๊บเดียวเกาะได้หมดอะ เรียบร้อย นี่ เงาวิงวิงดูดิฮะ โคตรเจ๋งเอาล่ะผมไปพ่นให้ครบทุกชิ้นก่อนแล้วเดี๋ยวเรามาลงพู่กันกันครับ เอาละครับหลังจากที่เราพ่นเสร็จแล้วนะครับเราก็ได้สีเงินมาทั้งตัวเนาะลำดับต่อไปจะเป็นเรื่องของการ paint เลยครับอันนี้ต้องซูมหนักๆหน่อย ซูมหนักๆเลยครับผมก็ในการ paint เนี่ยเราก็ใช้พู่กัน แบบพวกนี้แหละพู่กันทั่วไปนะครับแต่ถ้าของ Citadel เนี่ยมันก็จะดีหน่อยนะครับพู่กันผมก็มีประมาณนี้มีของ Citadel แล้วก็ตามร้านค้าแบบตามร้านเครื่องเขียนแต่พวก Citadel มันจะดีมันจะแบบสำหรับ paint งานพวกนี้โดยเฉพาะอันนี้ของ Citadel นะดูเก่าๆแล้วใช้บ่อยนะครับอันนี้เป็นพู่กัน layer นี่เป็นพู่กันธรรมดาทั่วไปแล้วก็เวลา paint เนี่ยจริงๆจะมีถาดสีแบบนี้หรือใช้กระดาษเอาก็ได้แต่ว่าผมจะใช้ถาดสีแล้วกันนะครับถาดสีประมาณนี้เราจะเริ่ม paint ที่เอาที่เป็นตัวอย่างง่ายๆก็คือตัวดาบก่อนแล้วกันนะครับ ตัวดาบเนี่ยถ้าดูจากคู่มือแล้วนะครับผมจะเอาคล้ายๆคู่มือแต่ว่าจะ ไม่ได้เอาแบบเหมือนมากนะครับตามคู่มือแล้วตัวดาบเนี่ยก็จะเป็นแบบสี สีเงินนั่นส่วนใหญ่เนาะซึ่งก็ตรงกับที่เราพ่นมาก็คือเป็นสีเงินนะครับแล้วก็จะเป็นทองนะครับแล้วก็มีแบบตรงสายไฟเขาจะใช้เป็นสีเขียวสีอะไรอย่างเงี้ยนะซึ่งไอเรื่องสีเขียวพวกนี้ผมก็จะพยายามลองทำตามดูแต่ว่าสีฟ้าเหมือนผมจะไม่รู้ว่ามีหรือเปล่าเดี๋ยวลองดูนะครับจริงๆมันต้องใช้สีเฉดสีอะไรด้วยตามหลักแล้วอะครับที่เขาแนะนำให้ paint นะครับมันมีหลายขั้นตอนเราจะต้องลงสี base สี shade layer อะไรเยอะแยะเลยแต่ว่าผมไม่เก่งเรื่องสีเฉดอะไรพวกนี้ผมจะลงแต่สี base ไปก่อนก็คือ ลงแบบสีมาตรฐานทั่วไปแล้วเดี๋ยวเรามาดูว่าเราจะออกมาสวยไหมนะครับมาเราลองก่อน เปิดฝาออกมา อ่ะ ปาดออกมานิดๆหน่อยๆนะครับ ใช้ประมาณนี้ไม่ต้องจิ้มเยอะค่อยๆจิ้มจากขวดเอาก็ได้หรือถ้าใครไม่สะดวกก็ใช้ หลอดดูดสีดูดออกมาแล้วก็จิ้มจากตรงนี้เอาได้นะครับ ผมก็จะทำสีทองตรงนี้นะครับผม ตรงหัวกะโหลกผมจะใช้ตรงหัวกะโหลกก่อน แล้วก็ตรง นี้ นะครับนี่เห็นไหมแต้มแป๊บเดียว มันเลอะออกไปข้างล่างแล้วสีทองนะครับ นะฮะประมาณนี้นี่อันนี้คือหัวขวานนะครับผมนี่เห็นไหม กลายเป็นสีทองแล้วนะครับประมาณนี้ นี่คือหลักการเพ้นท์นะครับแล้วถ้าตรงไหนอยากให้เป็นสีทอง ก่อนที่เราจะล้างพู่กันอ่ะเราก็ป้ายไปให้หมดนะครับอันนี้ผมดูตามคู่มือนะดูตามคู่มือที่ผมดูก็คือแบบตรงนี้มีสีทองด้วยอ่ะคือจริงๆเราจะจินตนาการทำตามจินตนาการของเราเองก็ได้แต่นี่คือผมดูก่อนว่าสีทองอ่ะที่เขาทำในคู่มือมันคือตรงไหนบ้างแล้วผมก็จะทำตามเพราะว่าทัพของผมกองทัพของผมที่ผมทำมาเนี่ยผมก็ทำสีทองเงินแดงมาตั้งแต่แรกอยู่แล้วนะครับก็เลยว่าเราทำตามสักหน่อยละกันเนี่ยตรงนี้ตรงอื่นเป็นสีดำสีอะไรก็ค่อยว่าไปอันนี้คือในกรณีที่แบบเราคิดไม่ออกว่าจะทำสีอะไรอย่างนี้นะครับ
สีทอง
เสร็จแล้วครับประมาณนี้นี่คือการแต้มสีนะ ต่อไปเป็นสีแดงสีแดงเนี่ยเดี๋ยวผมพักอันนี้ให้แห้งก่อนแล้วกันนะครับตัวสีแดงผมจะเอาตัวนี้เป็นตัวอย่างแล้วกันเพราะว่าอะไรรู้ไหมฮะเพราะว่าผ้าคลุมเขาเนี่ยไอ้ที่คุณเห็นเนี่ยเป็นผ้าคลุมหมดเลยนะแล้วเราจะต้องละเลงสีแดงกันหนักมากอันนี้คือทำเป็นตัวอย่างนะปกติผมจะทำชิ้นเดียวให้เสร็จก่อนแล้วค่อยแบบไปสลับชิ้นอื่นแต่นี้คือเราถ่ายคลิปไงก็เลยทำให้ดูสีแดงตัวนี้ครับผมใช้เป็น Memphis Red นะครับอันนี้นะครับผมนี่ เขย่าเขย่าเขย่าก่อนเปิดปั๊บ อันนี้มา ละเลงแถวนี้ก็ได้ นะครับ อันนี้จะป้ายหนักหน่อย ปึ๊บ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  ทาเลยตรงไหนที่คิดว่าเป็นเนื้อผ้า เราจับทาหมดไม่เกรงใจ บางชิ้นส่วนตรงเนี้ยคุณเห็นไหมสังเกตไหมตรงนี้ นี่ตรงนี้ มันเป็นแบบเหมือนผ้าขาดแล้วก็มีเหล็กอยู่ข้างในเราก็จะไม่เอาสีแดงไปโดน นะครับเพราะว่าให้รายละเอียดแบบ มันชัดเจนนิดนึงนะครับ ตัวนี้เป็นตัวค่อนข้างสำคัญในทีมผมก็เลยแบบ ต้องเพ้นกันพิถีพิถันนิดนึง เห็นไหมฮะว่ารายละเอียดมันค่อนข้างเยอะเป็นเหตุผลที่เราอ่ะจะต้องแยกชิ้นส่วน มาเพ้น เพราะคือแบบแม่งเยอะจริงๆเนี่ยวิธีการเพ้นก็ประมาณนี้นะครับแล้วมันก็จะเป็นสีแดงสลับกับสีเงินซึ่งมันออกมาสวยมากๆเลยนะท่านผู้ชม โอเคเดี๋ยวเรามาดูตอนเสร็จแล้วแล้วเราเอามาประกอบดีกว่าว่ามันจะเป็นยังไงครับ โอเคครับผมก็ทาทุกชิ้นเสร็จแล้วนะท่านผู้ชม นี่ดูอย่างตัวนี้ นะครับ ส่วนหัวของเขา ใช้เวลาหมด4ชั่วโมงนะครับในการเพ้นในพวกนี้นะครับทุกชิ้น นะ โอเคเดี๋ยวเรามาประกอบกันก่อนอันดับแรกผมจะเอาชิ้นส่วนที่เป็นไอโม่งตัวเนี้ยนะครับนี่ดูโฟกัสหน่อยดิไอโม่งใส่เข้าไปในหัวของมันตรงนี้นะครับผมหลังจากนั้นนะครับผมก็จะทากาวที่ส่วนคอของเขาก็คือบริเวณตรงนี้นะครับทากาวไป ปั๊บ ผมก็ยัด หน้ากากเข้าไป เรียบร้อยนะครับเห็นหน้าเขาไหมใส่ฮูดให้เขาเสร็จแล้วเรียบร้อยพอเขาใส่ฮูดหน้าเขาก็จะเป็นแบบนี้ แล้วต่อไปเป็นการ ติดตัว นะครับตัวนี้ ตัวด้านล่างเข้ากับตัวด้านบนนะท่านผู้ชมต้องติดกาวก่อน กาวพวกนี้มันเป็นทินเนอร์มันจะล้างสีที่เราพ่นออกนะครับ ต้องคอยระวังตลอด ป๊าบ อ่ะ ประกอบกันเป็นตัวแล้วท่านผู้ชม ดูนี่ เอาละ ตัวมาละต่อไปจะต้องยึดลงฐานแบบนี้นะครับยึดลงกระฐานก่อน ชิ้นส่วนอื่นจะได้แบบติดง่ายๆ นะครับ ก่อนอื่นเลยก็ต้องติดไอ้ตัวเนี้ยมันเหยียบหนังสือเล่มนี้เห็นไหม มันจะเหยียบหนังสืออยู่อย่างนี้ ลองติดหนังสือกับเท้ามันก่อน แหมเอาไป หยดแค่นี้พอมันจะติดละ ประมาณนี้ <coughs> ประมาณนี้ครับ ยืนได้ละ เอาชิบหายละลืมติดใต้ท้องมันจะมีใต้ท้องอีก ในกรณีที่เราติดผิดนะครับก็ต้องดึงเขาออกมาครับผม ดึงเขาออกมาอย่างนี้นะครับ ลืมติดใต้ท้องนี่จริงๆมันมีงี้อีกโอ้ยเกือบแล้วอ่ะยังไงก็ต้องดึงออกมาครับไม่เป็นไร ดึงได้ดึงได้ ชิ้นงานไม่ได้เสียมากนะครับ มันก็ยัดเข้าไปซะตรงไหนวะอ๋อตรงนู้น ยัดเข้าไป ใต้ท้อง โอเค ประมาณนี้ฝั่งใต้ท้องก็ไม่น่าจะมีอะไรแล้วติดใต้ท้อง นะครับตอนแรกลืม น่าจะแน่นแล้วแหละ นะครับ แล้วก็ กลับมายืนเหมือนเดิม โอเคครับ ฐานเรายึดแล้วตัวเรายึดแล้วแขนก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรแล้วยึดหมดทุกอย่างนะครับ ต่อไปก็จะเป็น แขนที่ถือขวานเนี่ย นะครับ ต้องติดเข้าไป อย่างนี้ เห็นไหม ได้ขวานมาแล้วครับ ด้วยความยากลำบากของผมเห็นหน้าไหมดูหน้ามันออกไหมหน้ามันคือตรงนี้นะ แต่พอแบบประกอบมารวมกันแล้วมันสวยมาก และชิ้นส่วนสุดท้ายปืนกระบอกนี้นะครับจะอยู่ที่แขนขวาไม่ใช่ที่แขนดิก็เป็นแขนนั่นแหละแต่ว่าเป็นแขนที่งอกของเขาออกมานะครับ เดี๋ยวต่อเข้าไป ลงกาวอันดับแรก ขอชุ่มๆขอชุ่มๆ แปะเข้าไปที่สีข้าง เรียบร้อยครับและนี่ก็คือโฉมหน้าของ Basilius Crawl แบบเต็มนะครับท่านผู้ชม ใช้เวลาหมดประมาณ4ชั่วโมงในการทำเจ้าตัวนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูชัดๆกันดีกว่าว่าตัวเขาเป็นยังไงนะครับ Belisarius Cawl ของผม เรียบร้อยครับ4ชั่วโมง กับไอ้ตัวนี้ รู้สึกเหนื่อยมาก หลายคนงงหัวมันอยู่ไหน หัวมันอยู่นี่เห็นไหมเป็นฮูด หน้าตามจะดูบางๆหน่อยโดนบังนิดนึงมองไม่ค่อยชัดนะครับ และนี่ก็คือ มือของเขามือเขามีหลายมือไง นี่ แล้วก็เหยียบหนังสือข้างล่างนี่เห็นไหมเหยียบหนังสือนะครับ นี่ผมเพ้นเองทุกอย่างเลยนะทุกจุดเลย นะครับแล้วก็ขวานนี่ ขวานนี้นะครับมือเขาก็จับอยู่เห็นไหมแล้วตรงนี้ก็เป็นปืน นะครับ ตรงนี้ก็เป็นผ้าคลุมกระโปรงของเขา รู้สึกภูมิใจในผลงานตัวเองนี่ตรงนี้มีหัวกะโหลกด้วยผมใส่สีหัวกะโหลกเข้าไป นะครับดูมือผมดิ เลอะสีหมดเลย <laughs> แต่ถ้าใส่ถุงมือมันจะเพ้นละเอียดไม่ได้เท่านี้ มันเกะกะนะครับถุงมือและนี่ก็คือ Belisarius Cawl ของผมนะครับ ศาสตร์แห่ง Warhammer คุณ มันมีอีกเยอะแยะมากมายไก่กอง นี่ตัวน้องไม่เชิงเป็นตัวน้องแบบเหมือนตัวคล้ายๆกันแต่ว่าเป็นตัวลูกน้องนะฮะนี่เห็นไหม ตัวนี้ผมก็พ้นตัวนี้ผมก็เพ้นเองนะ เพ้นเองกับมือเลยเห็นนะมันจะคล้ายๆกันนะครับ คือขวานเหมือนกันแต่มันเป็นคนละตัวนะ ไม่เหมือนกันนะครับ ถ้าเกิดว่าคุณสนใจ Warhammer จริงๆ อยากให้ผมเล่นให้ดูนะครับ กดไลค์คลิปไว้เยอะเลยครับ จะบอกว่าไอ้ตัวเนี้ยโกงมาก เอาไปลงสนามเล่นได้นะครับ ลงสนามได้จริงๆ แล้วก็เอฟเฟกต์โกงมากด้วยทำให้ศัตรูที่อยู่ในระยะเนี่ยสมมติว่ายืนข้างๆกันตัวเนี้ยยิงแม่นขึ้นนะครับ ประมาณนั้นครับผม แล้วก็แบบซ่อมฮิลตัวเองได้ อีกเยอะแยะมากมายนะครับ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้ Belisarius Cawl ของผมด้วยนะครับ ทำมันมาหลายชั่วโมง ในสุดก็เสร็จสักที ก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะครับ แล้วเจอกัน สวัสดีครับผม